แม้ว่ามนุษย์เราจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องจากโลกใบนี้ไป และแม้ว่ามนุษย์เราต่างก็รู้ว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่มีทางจะชนะมันได้ นั่นก็คือความตาย แต่ก็เป็นมนุษย์อีกนั่นแหละ ที่พยายามคิดค้นหาวิธีต่างๆ เพื่อที่จะเอาชนะมัน ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นชายคนแรกของโลกที่ได้ตัดสินใจนำร่างของตัวเองนั้นแช่แข็งเอาไว้ เพื่อหวังว่าวันหนึ่งโลกเราจะมีความรู้ที่ก้าวหน้าในเรื่องของวิทยาศาสตร์มากกว่านี้ และเขาจะสามารถฟื้นคืนชีพจากความตายได้ ชายผู้นี้เป็นใคร แล้วไอ้เทคโนโลยีที่เปรียบเสมือนการโกงความตายที่ว่านี้มันเป็นยังไงกันแน่ แล้วความหวังหรือว่าความฝันที่มนุษย์จะสามารถฟื้นคืนชีพจากความตายได้ มันเป็นจริงมากน้อยสักแค่ไหน และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมจะเล่าใน The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระในคลิปนี้ครับ จริงๆ แล้วไอ้เทคโนโลยีที่ผมจะเล่าในคลิปนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นเทคโนโลยีใหม่อะไรสักเท่าไหร่หรอก แต่มันเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็นความหวังของมนุษย์ที่มันจะทำให้เรานั้นสามารถฟื้นคืนจากความตายได้ จริงๆ แล้วสำหรับพวกเราในฐานะคนธรรมดานะครับ เทคโนโลยีนี้มันก็ไม่ได้ไกลตัวพวกเราสักเท่าไหร่ คือเราต่างเห็นกันในหนังอยู่บ่อยๆนั่นแหละครับ ที่เอาร่างของมนุษย์ไปแช่แข็งไว้ แล้วก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นในโลกของอนาคต ซึ่งในโลกของความเป็นจริง มันจะเหมือนในโลกของภาพยนตร์สักแค่ไหน แล้วชายผู้ที่เป็นคนแรกของโลกที่นำตัวเองไปสู่การแช่แข็งนี้ ปัจจุบันเขาเป็นยังไงบ้าง กับความหวังที่จะฟื้นคืนชีพนั้น มันใกล้ความจริงสักแค่ไหน แต่ก่อนอื่นครับ เรามาทำความเข้าใจกับไอ้เจ้าเทคโนโลยีที่เปรียบเสมือนการโกงความตายนี้กันซะก่อน ไอ้แนวคิดการแช่แข็งมนุษย์ หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ Cryonics เนี่ยนะครับ เกิดขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ปี 1960 นู้นเลย โดยศาสตราจารย์ชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าโรเบิร์ต เอตทิงเกอร์ อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วครับว่าไอ้เจ้าเทคโนโลยี Cryonics เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะในทางการแพทย์แล้วได้มีการทดลองแช่แข็งสเปิร์มของสัตว์ต่างๆมาแล้ว อย่างเช่นกบ วัว หรือแม้กระทั่งสเปิร์มของมนุษย์ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จ และจากนั้นครับศาสตราจารย์คนดังกล่าวก็เริ่มทำการทดลองในการแช่แข็งตัวอ่อนของสัตว์ชนิดต่างๆ เพื่อที่จะรักษาเซลล์ในร่างกายนะครับ แต่ถ้าลงละเอียดลึกกว่านี้ เดี๋ยวมันจะฟังดูเป็นวิชาการเข้าใจยากไป แต่เอาเป็นว่าศาสตราจารย์โรเบิร์ต เอตทิงเกอร์เนี่ยนะครับ ก็ทำสำเร็จอีกนั่นแหละ มันก็เลยเป็นที่มาของไอเดียที่ว่า การแช่แข็งนี้ก็น่าจะช่วยรักษาร่างกายของมนุษย์ที่หมดลมหายใจแล้ว มันก็น่าจะเป็นไปได้เช่นกัน มันก็เลยเป็นที่มาของเทคโนโลยีที่เรียกว่า Cryonics เนี่ยแหละครับ หรือว่าเทคโนโลยีการแช่แข็งมนุษย์เพื่อรอวันฟื้นคืนชีพ แน่นอนว่ามันเป็นไอเดียที่แม้แต่เราฟังในยุคปัจจุบันมันก็ดูบ้าคลั่งมากๆ แต่อย่างที่บอกว่าไอเดียนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วกว่า 60 ปี คือถ้าฟังในตอนนั้นมันคงจะต้องบ้าหลุดโลกสุดๆอะแต่ที่มันน่าสนใจกว่าไอเดียสุดบ้าคลั่งนี้ นั่นก็คือ ใครกันนะที่เป็นมนุษย์คนแรกของโลกที่ได้ทำการแช่แข็งและรอวันฟื้นคืนชีพ ชายผู้นั้นก็คือนายเจมส์เบดฟอร์ด นักจิตวิทยาชาวอเมริกัน ที่เกิดในปี 1893 ซึ่งเอาจริงๆแล้วชีวิตของนายเจมส์เบดฟอร์ดนี้ เขาไม่ได้มี background หรือว่ามีความเกี่ยวข้องกับวงการวิทยาศาสตร์หรือว่าเทคโนโลยีอะไรสักเท่าไหร่เลย เขาจะมาทางสายจิตวิทยามากกว่า และเขาก็ใช้ชีวิตในวัยหนุ่มของเขามุ่งมั่นและพยายามอย่างหนักที่จะทำงานในสายอาชีพทางวิชาการ จนในที่สุดในปี 1940 เขาก็ได้ทำงานในสายวิชาการอย่างที่เขาใฝ่ฝันจริงๆ นั่นก็คือการเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัย University of California ในฐานะอาจารย์ผู้สอนวิชาจิตวิทยา ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเทคโนโลยีการแช่แข็งมนุษย์นี้เลย คือพูดง่ายๆ ถ้าจะมีมนุษย์คนไหนสนใจเทคโนโลยีขั้นสูงนี้ จนเอาตัวเองไปเป็นหนูทดลอง และเป็นคนแรกของโลกนะ โดยส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นนายเจมส์เบดฟอร์ดคนนี้เลย แต่ก็แน่นอนทุกคนต่างมีจุดเปลี่ยนในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของคุณหรือว่าชีวิตของผมครับ แต่ชีวิตของนายเจมส์เบดฟอร์ดจุดเปลี่ยนของเขาก็คือการเป็นโรคร้าย และไอ้โรคร้ายที่ว่านั้น มันก็ชื่อคุ้นหูซะเหลือเกิน เพราะมันก็คือมะเร็ง คือเขาเป็นมะเร็งที่ไตในช่วงทศวรรษที่ 1960 ซึ่งการเป็นโรคมะเร็งในตอนนั้น ทางการแพทย์ถือว่าเหมือนกับเป็นการกำหนดวันตายไว้แล้ว เพราะเทคโนโลยีในตอนนั้นมันยังไม่สามารถตรวจหามะเร็งในระยะเริ่มต้นได้ คือถ้าตรวจเจอก็คือมีเซลล์มะเร็งที่มันเยอะแล้วก็ลุกลามไปมากแล้ว และในส่วนของการรักษานั้นก็เรียกว่ามันยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองอยู่ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะรอดชีวิตนั้นมันมีน้อยมากๆ แต่ด้วยความที่นายเจมส์เบดฟอร์ดเป็นคนไม่ยอมอะไรง่ายๆ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงแค่นักจิตวิทยา และก็ไม่ได้มีความรู้ ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญใดๆเกี่ยวกับโรคมะเร็งเลย แต่เขาก็พยายามที่จะหาหนทางที่จะเอาชีวิตรอด แม้ว่ามันจะไม่ได้มีทางเลือกให้เขามากนัก คือมันไม่เหมือนกับสมัยนี้ที่เรายังมีวิธีการรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบัน หรือแม้แต่การรักษาแบบแพทย์ทางเลือกก็ตาม แต่การพยายามนั้นมันทำให้เขาไปเจอกับหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่า The Prospect of Immortality แปลเป็นไทยก็คือหนทางสู่ความเป็นอมตะอะไรประมาณนั้น ซึ่งผู้เขียนนั้นก็ไม่ใช่ใครครับ นั่นก็คือศาสตราจารย์โรเบิร์ต เอสทิงเกอร์นั่นเอง ที่ต่อมาเป็นเจ้าของไอเดีย cryonics หรือว่าการแช่แข็งมนุษย์นั่นเอง และไอ้เจ้าหนังสือเล่มนี้ล่ะครับ ที่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด คือศาสตราจารย์โรเบิร์ต เอสทิงเกอร์เนี่ยนะครับ เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพราะว่าเขามีความกังวลว่าเขาอาจจะตายด้วยโรคร้ายบางอย่างก่อน ที่วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นั้น จะสามารถคิดค้นวิธีการรักษาได้ พูดง่ายๆก็คือเขียนขึ้นมาจากความกลัวตาย กลัวว่าตัวเองจะเป็นโรคที่หมอรักษาให้ไม่ได้นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เขาจินตนาการถึงการแช่แข็งร่างของเขาหลังจากที่เขาเสียชีวิต เพื่อที่จะ รอวันที่จะฟื้นคืนชีพอีกครั้ง หลังจากที่มีคนคิดค้นวิธีการรักษาโรคของเขาได้ ซึ่งณตอนนั้นมันก็คือเรื่องแต่งที่เกิดจากจินตนาการและความกลัวตายล้วนๆ ตัดกลับมาที่นายเบดฟอร์ด ชายผู้สิ้นหวังที่ป่วยด้วยโรคร้ายและกำลังจะตาย พอได้อ่านหนังสือเล่มนี้เข้า มันก็ไปจุดประกายความหวังของเขาขึ้นมา เอาจริงๆ ไม่ต้องนายเบดฟอร์ดหรอก ใครที่อยู่ในภาวะแบบเขา หรืออาจจะไม่ได้อยู่ ถ้าได้อ่านเรื่องราวที่ศาสตราจารย์นั้นเขียนในหนังสือเล่มนี้ ก็คงตื่นเต้นเหมือนกันแหละ มันคือการฟื้นคืนชีพเลยนะเว้ย และพอนายเบดฟอร์ดอ่านหนังสือเล่มนี้จบครับ ก็เรียกว่าโดนใจแล้วก็ตรงกับสถานการณ์ของเขาแบบสุดๆ และเขาก็ศรัทธาแนวคิดนี้เป็นอย่างมาก จนทำให้เขามีความต้องการที่อยากจะเก็บร่างของตัวเองไว้บ้าง เพื่อรอว่าวันหนึ่งจะมีเทคโนโลยีที่สามารถปลุกเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมา และรักษาโรคร้ายที่เขาเป็นได้ รวมถึงเขาก็มีความเชื่อมั่นมากๆๆๆๆว่าในอนาคตมันจะมีเทคโนโลยีที่จะสามารถมารักษาโรคมะเร็งของเขาได้ แล้วถ้าถามว่าเขาเชื่อมั่นขนาดไหน ก็ต้องบอกว่าเชื่อมั่นขนาดที่เขานำเงินส่วนตัวของตัวเองนั้นเป็นมูลค่า 100,000 US ดอลลาร์ หรือว่าถ้าเทียบกับค่าเงินในปัจจุบัน มันจะสูงถึง 819,000 US ดอลลาร์ หรือเป็นเงินไทยเท่าไหร่รู้ไหม 25 ล้านบาท บริจาคให้กับการวิจัยเทคโนโลยีการแช่แข็งร่างของมนุษย์ที่ว่านี้ ก็เรียกว่าทุ่มแบบหมดหน้าตักสำหรับชายที่กำลังจะตายและสิ้นหวังให้ได้มีความหวังอีกครั้งหนึ่ง คือไอการเก็บรักษาร่างมนุษย์นะครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆก็คือ จะคล้ายๆกับการจำศีลด้วยความเย็น โดยลองจินตนาการดูว่าเหมือนเวลาที่เราไปซื้ออาหารมา ถ้าเราเอาใส่ช่องฟรีซเอาไว้ มันก็จะเก็บได้นานกว่าช่องธรรมดา บางทีเก็บได้เป็นปีๆ เพราะนั่นก็คือการแช่แข็งเซลล์เอาไว้ คือมันก็เหมือนกับการทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของเราอยู่ในภาวะจำศีลนั่นเองและหลังจากที่นายเบดฟอร์ดได้ทำการเขียนพินัยกรรมถึงความต้องการอันแรงกล้าของเขาที่จะนำร่างของเขานั้นทำการแช่แข็งเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่าคนรอบตัวเขาไม่มีใครเห็นด้วย โดยเฉพาะภรรยาของเขา แต่ก็นะมันเป็นความต้องการของเจ้าตัวเขาอะใครจะทำอะไรได้ ถูกไหม และหลังจากที่เขาเขียนพินัยกรรมได้ไม่นานครับ เชื้อมะเร็งของเขาก็ลุกลามขึ้นเรื่อยๆ และในวันที่ 12 มกราคมในปี 1967 นายเจมส์เบดฟอร์ดก็ได้เสียชีวิตลง และนั่นก็หมายถึงกระบวนการการเก็บรักษาศพก็ได้เริ่มต้นขึ้น คือฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เชื่อว่าหลายคนก็เกิดความสงสัยว่าไอ้ขั้นตอนการแช่แข็งมนุษย์นั้นมันทำกันยังไง แน่นอนว่ามันคงไม่เหมือนกับเวลาที่เราไปซื้อของสดตามซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็โยนเข้าช่อง freeze แน่ๆ เอางี้ครับ เรามาลองจินตนาการดูว่าถ้าเราอยากจะโกงความตายโดยการทำ cryonics นี้บ้าง มันจะเกิดอะไรกับร่างกายของเราบ้าง ผ่านนายเจมส์เบดฟอร์ด มนุษย์แช่แข็งคนแรกของโลกกัน แต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าการที่จะนำร่างกายมาแช่แข็งในแบบ cryonics นี้จะต้องให้บุคคลนั้นเสียชีวิตหรือว่าตายในทางการแพทย์ก่อน ตายในทางการแพทย์คืออะไรใช่ไหม มันก็คือการที่หัวใจของเรานั้นหยุดเต้น อ้าว การที่หัวใจหยุดเต้น มันก็คือจุดจบของชีวิตแล้วไหมอ่ะ คือจากข้อมูลเขาบอกแบบนี้ครับว่า หลังจากที่หัวใจหยุดเต้น มันจะมีช่วงเวลาสักพักหนึ่งก่อนที่สมองและอวัยวะภายในจะล้มเหลว ซึ่งทางทีม Cryonics เขาจะไม่เรียกผู้ตายว่าผู้ตายนะครับ แต่เขาจะเรียกว่าผู้ป่วย โดยจะต้องนำร่างของผู้ป่วยนั้นเข้าสู่กระบวนการ Cryonics ให้เร็วที่สุด ซึ่งจากในรูปนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรูปของประวัติศาสตร์ cryonics เลยก็ว่าได้นะครับ จากในรูปก็คือนักวิทยาศาสตร์ 2 คนที่มีชื่อว่าโรเบิร์ต พรีโฮดา นักเคมี และดันเต้ บรูโน นักชีววิทยา ที่ทั้งคู่นั้นอุทิศทั้งชีวิตและก็เวลาให้กับโปรเจกต์ Cryonics นี้ เรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยก็ว่าได้ คือจากข้อมูลบอกว่าทีมนักวิทยาศาสตร์ พอได้รู้ข่าวว่าจะมีคนมาบริจาคร่างกายก็ดีใจกันสุดๆ คือณตอนนั้นต้องเรียกว่าเป็นการบริจาคหรือว่า donation ร่างกายนะครับ เพราะมันยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลอง ยังไม่ได้เป็นในรูปแบบธุรกิจเหมือนในปัจจุบัน ซึ่งร่างกายของนายเจมส์เบดฟอร์ดนี้ถือว่าเป็นร่างแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ และในวันที่ 12 มกราคม ปี 1967 นี้เอง มนุษย์แช่แข็งที่รอวันฟื้นคืนชีพคนแรกของโลกก็ได้กำเนิดขึ้น ซึ่งต่อมาในวงการ cryonics ถือว่าวันนี้เป็นวัน Bedford Day เพื่อเป็นการให้เกียรติกับมิสเตอร์เจมส์เบดฟอร์ดนั่นเอง แต่ก็มีบางข้อมูลบอกนะครับว่าก่อนหน้านายเจมส์เบดฟอร์ดเนี่ยก็ได้มีการทดลองกับร่างของหญิงผู้หนึ่งแต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทีนี้มาถึงในเรื่องของขั้นตอนกันบ้างครับ คือการทำ cryonics นี้ผู้ป่วยนั้นจะถูกนำเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าทำร่างกายให้เป็นแก้ว ทำให้เป็นแก้ว คืออะไรอะ มันก็คือการเปลี่ยนเอาสารเคมีบางอย่างเข้าไปแทนเลือดแล้วก็น้ำในเซลล์ ซึ่งไอ้เจ้าสารเคมีที่ว่านี่แหละ เมื่อมันแช่แข็งแล้ว ร่างกายและเซลล์ของเรา มันจะกลายเป็นแก้วทำให้ไม่เกิดความเสียหายต่อเซลล์นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วมันมีขั้นตอนเยอะแยะยิบย่อยอีกมากครับ แต่ว่าผมขออนุญาตเล่าคร่าวๆให้พอเห็นภาพแล้วกัน ว่ามันไม่ใช่แค่การเอาร่างกายไปแช่แข็งเฉยๆนะ ซึ่งความเย็นในการแช่แข็งนั้นต่ำกว่า-100 องศาเซลเซียสเลยนะ ก็เรียกว่าหนาวสุดๆอะและร่างก็จะถูกเก็บไว้ในแคปซูล ซึ่งอันนี้ตอนแรกที่ผมเห็นก็เรียกว่าค่อนข้างว้าวเลยทีเดียว เพราะมันเหมือนกับหนังไซไฟเลยอะแต่นี่มันของจริง ซึ่งหลังจากนั้นก็จะทำการเก็บรักษาโดยใช้ไนโตรเจนเหลวเพื่อรักษาอุณหภูมิ จากนั้นก็เรียกว่านอนรออย่างเดียวครับ รอวันที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาจริงๆ และถ้าถามว่าปัจจุบันร่างของนายเจมส์เบดฟอร์ดนี้เป็นยังไงบ้าง ใกล้ความจริงในการฟื้นคืนชีพสักแค่ไหน ก็คงต้องบอกว่าณปีนี้ปีที่อัดคลิปนะครับ ร่างของนายเจมส์เบดฟอร์ดนั้นถูกแช่แข็งมายาวนานกว่า 50 ปีแล้วโนานมากนะ 50 ปีอะแล้วถ้าถามถึงความเป็นไปได้ที่นายเจมส์เบดฟอร์ดนั้นจะฟื้นคืนชีพด้วยเทคโนโลยี cryonics นี้มันใกล้ความจริงมากน้อยสักแค่ไหน ก็ต้องบอกว่าแม้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่ณปัจจุบันจะรักษาร่างกายของเราเอาไว้ได้ แต่ขั้นตอนการละลายน้ำแข็งและการชุบชีวิตที่หลับไหลนั้น ยังเป็นเพียงแค่ความหวัง เพราะยังไม่มีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใด ๆ ที่จะสามารถยืนยันได้ว่ามนุษย์ที่ถูกแช่แข็งนั้นจะสามารถกลับมามีชีวิตได้อีก คือถ้าพูดง่ายๆ เรื่องของการแช่แข็งร่างกายของมนุษย์นั้น เราทำได้แล้ว แต่เรื่องของการละลายน้ำแข็ง แล้วก็ปลุกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมานั้น ณ วันนี้อย่างน้อยก็วันที่ผมนั่งอัดคลิปอยู่นี้นั้น ยังทำไม่ได้ คือทำได้แค่แช่แข็งแล้วก็นอนรอไปยาวๆ ซึ่งบางข้อมูลบอกว่า ความเป็นไปได้ที่จะปลุกร่างเหล่านี้ให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมานั้น จะอยู่ระหว่าง 20 ถึง 200 ปี ซึ่งถือว่าเป็นเรนจ์ที่กว้างมาก ปัจจุบันบริษัทที่เป็นหนึ่งในผู้นำเทคโนโลยี cryonics นี้ตั้งอยู่ที่รัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นบริษัทที่พัฒนาแล้วก็นำเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้จริงในเชิงพาณิชย์ ที่นอกจากจะเก็บรักษาร่างของผู้เสียชีวิตแล้ว ยังให้บริการแก่ผู้ป่วยจากโรคที่ไม่สามารถรักษาได้ โดยบริษัทอ้างว่าการเสียชีวิตนั้นเป็นเพียงกระบวนการขั้นตอนหนึ่งในการรักษาไม่ใช่จุดจบของชีวิต โดยราคาการทำ cryonics ปัจจุบันนั้นอยู่ที่ 200,000 US ดอลลาร์ หรือถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณ 7 ล้านกว่าบาท โดยปัจจุบันมีร่างที่ถูกแช่แข็งด้วยวิธี cryonics นี้กว่า 500 รายแล้ว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเด็กหญิงชาวไทยวัย 2 ขวบรวมอยู่ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นอายุที่น้อยที่สุดที่เคยผ่านกระบวนการ cryonics นี้ และก็ได้มีสารคดีที่บันทึกเรื่องราวชีวิตของเธอแล้วก็ครอบครัว สามารถหาดูได้ใน Netflix นะครับ เผื่อว่าถ้าใครสนใจก็ไปตามดูกันได้ ซึ่งก็แอบคิดเล่น ๆ ว่าถ้าวันหนึ่งไอ้เจ้าเทคโนโลยีการฟื้นคืนชีพของมนุษย์นั้น มันทำได้จริงขึ้นมา นั่นก็แปลว่า เผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรานั้นจะไม่มีวันสูญพันธุ์อย่างแน่นอน แต่ก็แอบคิดต่อว่า โลกเรามันจะเป็นยังไงนะ มนุษย์มันจะล้นโลกไหม ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับไอ้เจ้าเทคโนโลยีโกงความตายนี้ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ที่หยิบยกมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบก็ฝากกด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วกลับมาเจอกับคอนเทนต์แบบนี้ได้ใหม่ใน The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันครับ